ได้ยินหลายหายคนจมกันว่าช่วงนี้อากาศฮ้อน้ใน,นเดฮ้อนก่าโอดอั๋เพราะว่างานบุนปีใหม่ลาวประจำปี2 0 2 3เฮ้ากะาใกล้จะมาหอดจอดถึงแล้วกระแมนยังอีกบดนก็คือมือแฮม8ค่คำมือวันที่13เดือน4 2 0 2 3นี่ก่ถือว่าเป็นมือเอาพระพุทธทหูบลงหดสงอยู่ตามแต่ละวัดคูบากะาเห็นได้หลายวัดแล้วอยู่ทางเฟซบุ๊กเฮานี่แหะเพิ่นได้เอาพระพุทธทหู ลงฮดสงก่อนมาในคลิปนี้กระแมนทางวัดหวัวนางลีเมืองตะแคกเฮาห่างหากาเกียมสถานที่นั่นก็คือเป็นหอพระที่เอาไว้ตอนหับหยัดโยมมาฮดสงในมื้อวันสงการนั้นกระคอบอกข้าวบุญเมื่อทุกคนสําหรับการเนาพระพุทธหูบลงฮดสงอยู่ที่วัดหวัวนางรีเฮาในปีนี้ละแมน,นมือแฮม8ค่ํามือวันที่13ตอนเ้าเวลาเก้าโมงหลังจากใส่บาทแล้วและก็เริ่มเฮพิธีนิมนต์ เอาพระพุทธหูปลงหดสงแล้วก็ได้มีการหดพ่อแมครูบาอาจารย์หดผู้เทา่เทาผู้แก่อกตนยัดโยมลงมาหดพระในมื้อน,นั้นหลังจากที่ได้อรัธนานิมนต์พระพุทธหูปลงแล้วหดน้าพ่อแมครูบาอาจารย์แล้วหวดน้ําผู้เทา่เทาผู้แก่อกตนยัดโยม มาห่วมแล้วทางคูบาทางไอจัวทางผูเทาเฮากระแมนเริ่มมัดคอเตาแขนลูกหลานหยาดโยมมาฮดสงพระอยู่ที่วัดห้วยนางรีกระแมนเริ่มตั้งแต่มือวันที่13บนั่นเลยส่วนว่าคนจะมาฮดสงพระพุทธหูหลายกระแมนในมือวันที่ส4 1 5ี่สิบห้าสบหกกระแมนอยู่ในสามมือนี้คนสีมาหาย กันผู้ใดอยู่ทางเมืองตะแคกเข้ากาอย่าลืมมาหดสงมาสร้างน้ำกระทำบุญได้อยู่ที่วัดโหยหนังลีทางวัดเฮาได้กะเกี่ยมสถานที่ผามไ้ตอนฮับบัรดาเขกญยัิโยมได้มาห่วมโมทนาโตอยอดได้มาเสียงซีได้มามัดแขนแต่ว่ายู่ในคลิปนี้ทุกคนจะบ่ได้เห็นเต็นผามไซในคลิปนี้แหละเต็นพนยังบ่ทันเอามาส่งให้มีแต่ว่าพนได้มาส่งเต็นแล้ว ทางวัดเฮาไดกะเกี่ยมเอ่าตกแต่งจบงามแล้วกะาสีเอาลงให้ทุกคนเห็นอยู่ทาง Facebook อีกเท่านึงมาในคลิปนี้นะแมนเป็นการกะเกี่ยมสถานที่ล้างพระพุทธรูปก่อนการตอนหับอกตัดนยมในมือวันสงการปีใหม่นั้น ส่วนว่ามือตบประทาทรายงานบุญปีใหม่อยู่ที่วัดห้วหนังรีเฮาในปีนี้นะแม่นมือวันที่18พุ้นเป็นมือโตประธาทรไยเป็นมือแฮม13บําคำเดือน5าดาวกับพุ้นละตอนเวลาบ่ายสองโมงโตปะทาทรายเลนไลแม่นไปแห่ดอกไม้อ้อมบ้านห้วหนังรีเฮาและกลับมาวัดแล้วจึงสูตรปฏิตะมงคล สำหรับการเอาพระพุทธรูปลงหดส่งเป็นนินแ,แม่นเริ่มแต่มือวันที่13จนมาหามือวันที่19ในตอนเช้าของมือวันที่19นั่นแหละแม่นเป็นมือวันศีลใหญ่แหม14คำละตอนเช้านั้นเวลา7โมง30นาทีก็แม่นได้มีการใส่บาดยาดน้ำถวายสังฆทานตอนฮับปีใหม่กระถือว่าแล้วจบสำเร็จพิธีงานบุญปีใหม่ปีนี้อยู่ที่วัดห้วยนางรี ก็ฝากให้ทุกคนเดอ้อการนับพระพุทธหูบลงบทสงฆ์อยู่ที่วัดห้วยนางรีเขาเป็นอิรแมนในตอนเซาคมือวันที่สิบสามหลังจากไซบาศแล้วส่วนว่าคนสิม,มาหน่อยชิม,มาหลาบรรยากาศสิเป็นาใดการโดสงฆ์อยู่ที่วัดห้วยนางรีเขาในปีนี้แล้วแม่ฝากให้ทุกๆคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ บานหอดมืองานบรรยากาศจะเป็นอันใดและครูบาจะเอาคลิปมาฝากให้ทุกคนนั้นได้เห็นอีกท่นหนึงก็ขอให้ญาติโยมเมื่อทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงลํำรวยเงินทองโชคดีปีใหม่เมื่อทุกคนเดอ้อ